เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอป๋องแปงพี่เบิ้มตัวใหญ่ หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวาน หัวใจเบิกบานตัวแทนสีฟ้า ตรงตรงหนุ่มน้อยแสนโซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่นเหนียวสามเกลอเพื่อนกัน
วันนี้เสนอตอน สุขสันต์วันเปิดเทอม ในวันที่ท้องฟ้าแสนสดใส วันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของทุกคน ซึ่งเด็กๆทุกคนก็มีความรู้สึกที่แตกต่างกันไป ป๋องแปง เด็กชายตัวใหญ่สะพายกระเป๋าสีสันสดใส เดินเข้าไปในโรงเรียนด้วยความมั่นใจ
สุขสันต์วันเปิดเทอม วันนี้ป๋องแปงจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ หูยตื่นเต้นจัง
ตรงตรงเด็กชายตัวเล็กที่ท่าทางสดใสร่าเริง เดินเข้ามาที่หน้าโรงเรียนด้วยความตื่นเต้นไม่แพ้กัน
ว้าว คนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย วันนี้ตรงๆจะได้มีเพื่อนใหม่เต็มไปหมด ตื่นเต้นตื่นเต้น
ในขณะที่แป๋วแหววสาวน้อยขี้กลัว เดินมาอยู่ที่หน้าโรงเรียน แต่ยังลังเลไม่กล้าเดินเข้าไป
โห คนเต็มไปหมดเลย ตื่นเต้นจัง
หลังจากที่เด็กๆทั้งสามต่างพากันทยอยเดินเข้ามาในห้องเรียน ป๋องแปงเห็นที่ว่างจึงเดินเข้ามานั่งเป็นคนแรก จากนั้นตรงๆก็เดินตามเข้ามา ต่อด้วยแป๋วแหวว สีหน้าของเธอยังแสดงถึงความประหม่าและตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดเจน เมื่อทั้งสามคนนั่งอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ป๋องแปงก็ส่งยิ้มเป็นมิตรให้เพื่อนๆทั้งสอง ตรงๆยิ้มกลับ ส่วนแป๋วแหววก็ได้แต่นั่งก้มหน้ายังไม่กล้าสบตาใคร เอาล่ะจ้ะทุกคนก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่านะ ครูชื่ออารี เป็นครูประจำชั้นของทุกคนจ้า ป๋องแปงยกมือขึ้นและเอ่ยแนะนำตัวด้วยท่าทางมั่นใจ เสียงดังฟังชัด
สวัสดีครับ ผมชื่อป๋องแปง ถึงป๋องแปงจะตัวใหญ่ แต่ก็ใจดีนะ <laughs>
ป๋องแปงยิ้มกว้างให้เพื่อนๆ และหันมาที่ตรงตรง ตรงตรงจึงยืนขึ้นและแนะนำตัวเป็นคนต่อมา
สวัสดีทุกคน เราชื่อตรงตรง เราอยากเป็นเพื่อนกับทุกคนนะ
ตรงตรงแนะนำตัวด้วยความสดใสร่าเริง เมื่อพูดจบก็หันมายิ้มกว้างให้แป๋วแหวว แป๋วแหววเมื่อเงยหน้ามาเห็นตรงตรงมองมาที่เธอก็ตกใจ แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนแนะนำตัว
สวัสดี เรา ชื่อแป๋วแหวว ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ
แป๋วแหววพูดด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยมั่นใจ แต่ก็พยายามฝืนยิ้มให้กับเพื่อนๆ เมื่อพูดจบเธอก็รีบนั่งลงทันที หลังจากจบกิจกรรมแนะนำตัว คุณครูก็มีกิจกรรมที่สองมาให้เด็กๆ เริ่มลงมือทำทันที เอาละจ้ะทุกคน ทีนี้ก็เอากระดาษขึ้นมา แล้วก็วาดรูปที่ชอบลงไปในกระดาษ คุณครูมีสีเทียนมาให้กลุ่มละ1กล่อง ให้ทุกคนแบ่งๆกันใช้นะจ๊ะ หลังจากนั้นเด็กๆ ก็เริ่มลงมือวาดรูปและระบายสี ป๋องแปงเอื้อมไปหยิบสีเทียนมาวางใกล้ๆตัวเอง ส่วนแป๋วแหววเมื่อเงยหน้าขึ้นมา และเห็นว่ากล่องสีเทียนวางอยู่ใกล้ๆกับป๋องแปงก็ไม่กล้าเอื้อมไปหยิบ
อุ๊ย สีเทียนไปอยู่ข้างป๋องแปงแล้ว ทำไงดีนะ
คุณครูอารีเดินดูเด็กๆแต่ละกลุ่มวาดรูปด้วยความชื่นชม เมื่อเดินมาเห็นว่าป๋องแปงหยิบสีเทียนมาวางใกล้ตัว และแป๋วแหววไม่กล้าหยิบใช้ จึงกระซิบบอกป๋องแปง ป๋องแปงจ๊ะ สีเทียนนี้ทุกคนต้องใช้ร่วมกัน ถ้าป๋องแปงเอามาวางใกล้ๆตัวเองแบบนี้ แป๋วแหววก็หยิบไม่ถึงนะสิจ๊ะ
เอ๊ะ จริงด้วยครับ ขอโทษนะแป๋วแหวว อันนี้มาใช้ด้วยกันนะ ตรงๆก็ด้วยนะ
ขอบใจจ้าป๋องแปง ได้เลยได้เลย ขอบใจมากป๋องแปง
ป๋องแปงเลื่อนกล่องสีเทียนกลับไปไว้ตรงกลางเหมือนเดิม ทำให้ตรงๆและแป๋วแหววได้สลับกันใช้สีเทียน และก็ทำให้ทุกคนได้เริ่มพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ในวันเปิดเทอมวันแรก น้องๆจะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการปรับตัวนั่นเองค่ะ